ให้ท่านยกตัวอย่างอันตรายสาหัสตามมาตรา 297 มาสัก 3 อนุมาตราอย่างเงี้ย มันมีทั้งหมด 8 อนุมาตรา เราจะเลือกหยิบยกอนุมาตราใดก็ได้นะคะ สมมติถ้าเลือกยกอนุมาตราที่ 3 เพราะมันมีจุดให้เราเล่นได้ในประเด็นเรื่องอวัยวะอื่นใดยกอนุ 3 ถ้าการทำร้ายนั้นค่ะเป็นเหตุให้เสียแขนขามือเท้านิ้วหรืออวัยวะอื่น แขนขามือเท้าเหล่านี้มันจะต้องขาด แล้วก็หลุดออกไปจากตัวค่ะอาจารย์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มี กรณีที่ว่าค่ะ ในทางตำราอธิบายว่า แม้ว่าแขนขาเหล่านี้มันยังติดอยู่กับตัวเรา แต่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในลักษณะที่ไม่สามารถใช้งานได้ แบบนี้เราก็เรียกว่าเป็นกรณีที่แขนขามือเท้าเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ เรียกว่าเป็นการเสียแขนขามือเท้า ไปเหมือนกันค่ะ มันก็จะส่งผลให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 297 อนุมาตราที่ 3 ส่วนถ้อยคำที่บอกว่าอวัยวะอื่นใด อวัยวะอื่นใดในที่นี้ค่ะท่านอาจารย์มันต้องมีความสำคัญค่ะ เท่ากับแขนขามือเท้า ยกตัวอย่างเช่นค่ะอาจารย์การถูกทำร้ายแล้วฟันหักค่ะ ลำพังเพียงการถูกทำร้ายแล้วฟันหัก1ซี่ หรือ4ซี่อย่างนี้ค่ะอาจารย์ ในกรณีนี้ค่ะศาลฎีกาท่านก็เคยวินิจฉัยเอาไว้ว่ามันไม่ใช่อันตรายสาหัส เนื่องจากว่าฟันซี่ที่เหลืออยู่ในปากเนี่ยมันยังสามารถใช้งานแล้วก็เคี้ยวอาหารได้อยู่ แต่กลับกันนะคะท่านอาจารย์ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วประมาณว่าถูกทำร้ายจนฟันร่วงหลุดหมดปากอย่างนี้ค่ะอาจารย์ หรืออาจจะเหลืออยู่บ้างแต่เหลือฟันหน้าแค่2ซี่อย่างนี้ค่ะอาจารย์ แบบนี้ จะเป็นลักษณะที่ถือได้แล้วว่าเป็นอันตรายสาหัสค่ะ ตาม 297 วงเล็บที่ 3 เพราะเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวผู้เสียหายเนี่ย เสียอวัยวะอื่นใด ซึ่งมันมีความสำคัญเท่ากันกับเสียแขนขามือเท้าค่ะอาจารย์ ส่วนอนุมาตราถัดไปค่ะหนูขออนุญาตยกตัวอย่างอนุมาตราที่ 5 ทำร้ายแล้วเป็นเหตุให้หญิงแท้ง ยกตัวอย่างเช่นค่ะท่านอาจารย์ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะมีลูกเขาก็เลยอยาก ให้ภรรยาเขาทำแท้งแต่ภรรยาเขาไม่ยอมเขาเลยใช้วิธีการทำร้ายภรรยาค่ะอาจารย์ กระทืบค่ะทำร้ายชกต่อยทุบตีค่ะ และมีลักษณะของการกระทืบอย่างแรงไปที่ท้องในท้ายที่สุดแล้วภรรยาเขาเนี่ยก็ตกเลือดค่ะ ทารกคลอดออกมาอย่างไม่มีชีวิต การกระทำในลักษณะนี้ค่ะอาจารย์เป็นการทำร้ายแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยแท้งลูกดังนั้นแล้วไอ้สามีเขาอะค่ะจะต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 297 อนุมาตราที่ 5 แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านอาจารย์ สามีเขาอะมีเจตนาอยากจะทำให้ภรรยาเขาแท้งลูกอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในท้ายที่สุดแล้วอะลูกเขา คลอดออกมาอย่างมีชีวิต คลอดออกมาอย่างมีชีวิตหรือพูดง่ายๆก็คือภรรยาเขาไม่แท้งแบบนี้ตัวสามีค่ะจะไม่มีความรับผิดตามมาตรา297อนุมาตราที่5ประกอบกับมาตรา80เพราะพยายามกระทำความผิดตามมาตรา297ไม่มีค่ะอาจารย์เขาก็อาจจะรับแค่295ค่ะอาจารย์หรือถ้ามันมีอันตรายสาหัสอย่างอื่นเช่นภรรยาของเขาอาจจะต้องนอนรักษาตัวค่ะด้วยอาการทุกขเวทนาเจ็บปวดเป็นเวลาเกินกว่า20วันหรือ ภรรยาของเขาอาจจะไม่สามารถประกอบกรณียกิจได้ตามปกติเนี่ยเกินกว่า20วันแบบนี้ค่ะแม้ว่าสามีของเขาจะไม่ผิดตาม297อนุ5แต่สามีของเขาก็ยังคงต้องรับโทษหนักขึ้นอยู่ดีค่ะอาจารย์แต่เป็นการปรับบทที่มาตรา297อนุมาตราที่8แทนค่ะอาจารย์ อาจจะยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะโอเคนะเป็นแบบนั้นไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันอีกทีว่า297อนุ5เนี่ยมันต่างกับใน grouping ของ ความผิดเกี่ยวกับการทำแท้งอย่างไรนะคะส่วนในวงเล็บ8เนี่ยเมื่อกี้มีการเกริ่นนำ ไปบ้างแล้วนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านดูนิดหนึ่งละกันสมมติเผื่อมันออกแล้วถ้าเกิดท่านใดอยากจะยกตัวอย่างวงเล็บ8จุดที่สำคัญที่เราสามารถหยิบมาเป็นประเด็นเด่นๆได้ก็คือท่อนที่บอกว่าหรือประกอบกรณียกิจ ตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันตรงนี้ค่ะศาลฎีกาท่านวินิจฉัยมาโดยตลอดว่ามันจะต้องไม่ใช่เพียงแค่ขาดความสะดวกเท่านั้นนะคะดังนั้นถ้าเพียงแค่ขาดความสะดวกเช่นแบบ ยกของไม่ค่อยถนัดแขนมันฝืดๆเคืองๆอะไรแบบเนี้ยในกรณีเช่นนี้ผู้กระทำไม่ต้องระวังโทษหนักขึ้นตาม297วงเล็บที่8นะคะเพราะจะต้องระวังโทษหนักขึ้นตาม297วงเล็บที่8ได้ต้องเป็นเรื่องที่ว่า เขาไม่สามารถที่จะประกอบกรณียกิจได้ตามปกติเกินกว่า20วันนะคะ เกินกว่า20วันเช่นฎีกาปี60นี้ก็ได้ ผู้เสียหายถูกทำร้ายเป็นเหตุให้นิ้วกลางและนิ้วก้อยข้างซ้ายไม่มีความรู้สึกไม่อาจใช้ทำงานได้ ถือว่าผู้เสียหายได้รับอันตรายสาหัสต้องเจ็บป่วยจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันเนี่ยต้องเป็นในลักษณะอย่างเงี้ย ถึงจะเข้า297วงเล็บที่8นะคะแต่ถ้าเพียงแค่ขาดความสะดวกเท่านั้นเนี่ย ยกของไม่สะดวกยกของได้ช้าอย่างเงี้ยศาลฎีกาบอกว่ายังไม่เข้าวงเล็บ8นะคะ